อันนี้ลองลองแบบลมหยอดเบิง
อารมณ์มันล้มมัน
ยังถึง
จุดๆนะอาจารย์ล้มไปล้มสองสามสั้นนะเฮ็ดบ่เป็น
ครับ อ่า
นี่ล้มนี่นะครับผมฝึกบ่เป็นครับตอนนี้ ต้องได้ไปขึ้นคู่ผมเถอะละ
เดี๋ยว
โอ้สุดยอดเลยอาจารย์
พิสูจน์ใหม่พิสูจน์ใหม่
ล้มไปนี่ล้มจะไหนอาจารย์
อ่า
ล้มนี่
ลมตัวนี้เนาะ เดี๋ยวสิบอกเทคนิค
เออผมจะได้ขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเทคนิคอ่าปกติ ไอ้เท้าเป่าเป่าเป่าลมเตยนะมันจะเป็น เห็นปะ
ครับ
บัดนี้ตัวนี้วิธีวิธีใส่ลมก็คือเป็นการทกลม ใส่ลิ้นนี่ทก
ครับ
ทกขึ้น เป่าเข้าไปนี่เครื่องเครื่องลมแล้วก็ทกขึ้นเครื่องลม อ่า
ดึงลมขึ้นมาจ้ะ
คือแมนเฮาใส่แห้งลิ้นนี่ดึงลมให้มันแห้ง บ่ บ่มันใส่แห้งลมปอดเป่าเข้าไปให้แห้งเด้
ครับ
แต่ใส่ใส่แห้งลิ้นนี่ดึงให้มันแห้งซื่อๆ อ่าอ่าถ้าใส่ลมปอดให้มันแห้ง แม่นบ่
ครับ
อันนี้เฮาเฮาใส่แห้งลิ้น ถ้าถ้าใส่ลมปอดเขาจะหูเลยว่ามันหยัง ปอดเขาติง
ครับ
บัดนี้ครับถ้าใส่ลมลิ้นนี่ก็พุ่งแก้มแทบสิบ่ติงเลยแต่ว่าลมมันแห้ง
อ๋อ
เพราะว่าเขาใส่แห้งลิ้นนี่ ตวัดลมเขาแห้งๆ ใส่ลิ้นนะครับทางทางลมเขา
ครับครับ
นะ
ครับผม
ใส่ใส่แห้งลิ้น
ครับ
อ่า
ครับขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้ที่ไว้สำหรับไปฝึกสอนเด็กน้อยต่อไปนะครับ
แม่นครับ อัน
อาจารย์ใหญ่นะครับเนี่ยอาจารย์หมอแคน
ลมที่ใส่เป่าแคนนี่มันจะมีอยู่สามลม ลมที่หนึ่งคือลมลมออกจากปอด
ครับ
ส่วนมากเขาจะใส่ในการจัดแคนเนาะ
ครับ อันนี้ลมที่หนึ่งนะครับเนาะ
อ่าลมที่หนึ่งกับเป่ายาวเลยทางลม
ลมปอด
อ่าอีกลมหนึ่งก็คือลมกับพุงแก้มมัน
ครับ
เอาลมเข้ามาในแก้มเป่าเข้าไป
ลมที่สองนะครับ
นะ
ลมที่สองนะอาจารย์เอานี่เนาะ
ลมที่สอง ลมที่สามมันลมอยู่ปลายลิ้น บ่ให้ลมหอดกับพุงแก้ม
กับพวกแก้มพอติงครับ
บ่ติงเอาลมเข้ามาปลายลิ้น เป่าออกไปใส่เตาแค้นดึงเข้ามาแค่ปลายลิ้น สิบ่เมื่อยลมนี่ก็ไหมครับปอ
ครับผม
เห็นบ่กระพุ้งแก้มสิบ่ติงเลยเพราะว่าเราเอาลมแค่เข้ามาใส่ปลายลิ้น
อ๋อ
บัดนี้เทคนิคสำคัญที่สุดบัดนี้ของการเป่าแคน ตัวนี้ก็คือที่ผมใส่สอนนิดหน่อยอยู่ปัจจุบันนี้เลย นิ้ว ลิ้นลม สามอย่างนี่ต้องไปพร้อมกันให้ได้
ครับผม
อ่าอย่างเช่นคันเราสิเป่าไตโค้งเนาะ ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาพอกำหนดโน้ตได้แล้วบัดนี้มากำหนดลม พอลมสิ
ครับ
ลมนี่กับลิ้นนี่สิเป็นตัวกำหนดจังหวะสองอันนี่ลมลิ้นไปแบบใดลมให้ไปแบบนั้นอ่า
ครับ
ลิ้นกับลมไปแบบใดตำแหน่งเสียงไปแบบนั้นบัดนี้ พอเขามาเป่าเตยโค้ง ลาสันมีลา
ครับ
เฮียนแคนสิยากแต่ตอนแรก ถ้าสอนลายแรกโน้ตแรกเพลงแรกนี่สอนถูก ผู้ที่ถูกสอนสิเป็นโดยอัตโนมัติในลายต่อไปเลย
อ๋อครับผม
คันผิดคือผิดแต่แรกคันถูกก็คือถูกแต่แรกเลยนะครับ
ครับผม
ที่สำคัญก็คือลายแรกเลย อาจสิยากสำหรับผู้ที่ผู้ที่หัดใหม่
ครับ
แล้วก็อาจสิเป็นยากสำหรับผู้ที่ถ่ายทอดให้เขา
ครับ
แต่แต่ถ้าเป็นแล้วนี่ มันเก่งเลย อ่า
อืม
ถ้าสอนแบบง่ายก็ได้อยู่ เอาแค่ลมออกเขา อันนี้สอนแบบทางลัด สอนแค่ให้เป่าเป็นบ่ได้สอนให้เป่าม่วน
ครับผม ครับ
อ่าบัดนี้คันสอนให้เป่าม่วนเลยรายแรกเราต้องกำหนดลมให้เขาให้ได้ก่อน คือสอนรายแรกอย่างเช่น ลาซอนมี